พันเอกจักรพงศ์โพนาแคผู้บังคับการกรมทหารราบที่ 13 ค่ะได้อนุมัติให้กำลังพลจิตอาสาของหน่วยร่วมกับหน่วยงานราชการในพื้นที่เทศบาลตำบลบ้านตาดจัดกิจกรรมหน้าเสาธงค่ะโดยการนำนักเรียนร้องเพลงชาติและมอบอุปกรณ์การเรียนพร้อมของเล่นให้กับเด็กนักเรียนเพื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนและส่งเสริมพัฒนาการให้กับเด็กๆค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะยังมีกิจกรรมจิตอาสาอาร์มี่บาร์เบอร์ด้วยการบริการตัดผมฟรีให้กับเด็กนักเรียนเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวค่ะให้กับผู้ปกครองและร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ด้วยการตัดหญ้าตัดต้นไม้ที่โค่นล้มทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในบริเวณโรงเรียนบ้านกกสะท้อนเครือหวายดินตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองอุดรธานีด้วยค่ะ ซึ่งจากการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะคะทำให้คณะครูอาจารย์และเด็กนักเรียนค่ะมีความรู้สึกซาบซึ้งและดีใจเป็นอย่างมากพร้อมทั้งกล่าวขอบคุณกรมทหารราบที่ 13 ค่ะรวมถึงหน่วยงานราชการในพื้นที่ที่ได้มอบอุปกรณ์การเรียนและร่วมกิจกรรมที่ดีต่อสังคมในครั้งนี้ค่ะ